เดี๋ยวมาอัปเดต ถนนเส้นพัทยาเหนือ ที่เปลี่ยนแปลงนะครับปี 2025 ก็คือ ประตู ทางเข้าสู่พัทยาเหนือครับที่เป็นหัวโค้ง อันนี้คือเปลี่ยน เขาเรียกว่าประตูใหม่ครับเป็นลักษณะแบบใหม่ เป็นประภาคารนะครับ เดินมาจากตรงวงเวียนปาโลมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประภาคารครับที่ทำใหม่นะครับ เหมือนประตูเข้าสู่ทาง หาดพัทยาเหนือครับจะเป็นหัวโค้ง ข้างขวามือก็จะเป็นโรงแรมดุสิตธานีนะครับ เส้นทางเหมือนเดิมครับเส้นทางสายสีรุ้งครับ สะอาดครับตอนนี้พัทยาเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ 2025 ก็มาอัปเดตนะครับ จะให้ดูในบรรยากาศที่เป็น ถนนแล้วกันครับเดี๋ยวหาดนี่อาจจะมาในโอกาสอื่น เพราะว่ามาห้างนี่บ่อยอยู่แถวแถวเทอร์มินอล 21 หรือว่าเป็นเซ็นทรัลพัทยาบีชนะครับ เดี๋ยวเดินไปอันนี้ก็6 โมงกว่าแล้ว ฟ้าจะเริ่มมืดแล้วครับ อัปเดตพัทยาล่าสุดครับ อันนี้คือเป็นเส้นถนนสายลงมาจากวงเวียนปาโลมาครับแล้วก็จะลงไป หัวโค้งหาดเลี้ยวซ้ายก็จะเริ่มเข้าสู่ถนนเลียบหาดซึ่งถนนเลียบหาดถ้านับจากตรงนี้ ก็เป็นพัทยาเหนือลงไปครับไปจนถึงพัทยากลางแล้วก็พัทยาใต้ ดูณปัจจุบันนะครับอันนี้ก็จะมีป้ายแจ้ง ในโซนนี้จะเป็นพัทยาที่เรียกว่ามีโรงแรมใหญ่ๆเป็นโรงแรมที่ดูดี ในย่านพัทยาเหนือนะครับ ถนนหนทางดีมากครับสวยสะอาดตาเพราะว่า สายไฟครับเอาลงพื้นดินนะครับในโซนนี้ จะไม่มีสายไฟระยงระยางข้างบนนะครับก็จะ เก็บเป็นความเรียบร้อยครับเนี่ยต้นเสาไฟฟ้า เริ่มเข้าสู่ย่านคึกคักแล้วครับ ถนนเลียบหาดจากตรงนี้ไปคือพัทยาเหนือกลางใต้ไปเรื่อยๆครับ เราอยู่ที่พัทยาเหนืออยู่ เดี๋ยวให้ดูตรงบริเวณหัวโค้งครับ ด้านหน้าเราตรงนี้คือเป็นโรงแรมดุสิตธานีนะครับ ส่วนทะเลมองจะไม่เห็นแล้วครับมันมืดแล้ว ก็ให้ดูเป็นผ่านๆแล้วกันเราก็จะเน้นในบรรยากาศของถนนเลียบหาดพัทยาอาจจะเดินไปจนถึงประมาณพัทยากลางครับ รถจะ แน่นนิดนึงครับเพราะว่าวันนี้มีงานเทศกาลสีสันตะวันออกที่ ถนนเลียบหาดครับ สูงเด่นสะดุดตาครับพื้นที่กว้างขวาง มาทุกครั้งก็จะโฟกัสโรงแรมนี้ครับเดี๋ยวสักวันคงจะได้มาพักกันบ้างนะครับ จะไปยูนิโคลครับ ไม่รู้จะทันไหมครับก็มาเดินตรงนี้ก่อน ยูนิโคลอยู่ในห้างนะครับ ซื้อเสื้อผ้าที่ยูนิโคลซะหน่อย ดูสีสันดีมากพัทยาตอนนี้ดูเจริญมากนะครับแล้วก็พื้นที่สะอาดสะอ้าน มาเดินด้วยกันครับ เป็น street view ไปเลยครับ เรียกว่ามา walking tour กันนะครับสำหรับ พัทยา ถนนเลียบหาดล่าสุดครับนี่บรรยากาศเหมือนอยู่ สวยไม่แพ้ต่างประเทศที่เราเห็นกันนะครับอันนี้ก็ ปรับ ภูมิทัศน์ต่างๆนะครับจนได้ เป็นวิวทิวทัศน์กันแบบนี้ครับ ถ้ายามเย็นก็ดูสวยงามแล้วก็ร่มเย็นลมพัดนะครับ แต่ตอนกลางวันก็ช่วงแดด อาจจะมีอากาศที่ร้อนร้อนไปหน่อยนะครับ ยามเย็นแล้วก็จะ เดินสบายครับเดินชิว คน ฟุตบาทก็ปรับพื้นที่ดูเดินง่ายครับกว้างขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย แล้วก็สมัยก่อนตรงนี้จะมีต้นไม้เป็นต้นหูกวางครับอันนั้นมันจะร่มเงาเยอะกว่า แต่ว่าพื้นที่มันจะลึกลงไปนะครับจะเดินไม่สะดวกแบบนี้อันนี้กว้างขวางกว่าเดิมเยอะนะครับเดินง่าย ระหว่างนี้ก็ดูไปซ้ายไปขวานะครับให้ดูหาดบ้างอะไรบ้างนะครับ ถนนหนทางครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่ อันนี้คืออะไร น่าจะเป็นจุด เป็นควบคุมไฟนะครับไฟฟ้า ไม่ใช่ถังขยะนะครับ ในวิวนี้มุมนี้ต้นไม้ตรงนี้ที่ยังเหลืออยู่ครับ สร้างร่มเงาได้ดีมากครับ ถ้าแบบนี้เยอะๆก็จะดีนะครับต้นไม้แบบนี้บ้างต้นตาลต้น มะพร้าวนะครับสลับกัน แต่ตัวส่วนที่เป็นต้นมะพร้าวจะ สวยงามนะครับมันทำให้ภูมิทัศน์ดูสวยนะครับ แต่ร่มเงามันก็จะได้ เท่ากับร่มเงาของต้นตาลนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับพื้นที่ฟุตบาทกว้างมากครับเดินแบบไม่ต้องแน่นนะครับ เดินสบายครับเลือกเดินเลยครับ ฝั่งใกล้ๆถนนหรือฝั่งทางใกล้ๆหาดนะครับ อ่ะ มืดแล้วครับ ถ้ามาช่วงประมาณ5 โมง6 โมงหรือก่อนทุ่มหนึ่งตรงนี้จะมี นักวิ่งเยอะนะครับจ็อกกิ้ง เพราะว่าเป็นช่วงยามเย็นแดดร่ม อันนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับ ก็จะ บรรยากาศจะต่างกันอยู่นะ นอกจากเซเว่นอีเลฟเว่นครับก็มีท็อปเดลี่นะครับ ที่เป็น convenience store หรือว่าเป็นร้านสะดวกซื้อนะครับ บรรยากาศเริ่มมืดแล้วครับ แต่ว่าแสงไฟนี่คือส่องสว่างไม่มืดครับ เพราะว่า ทางเมืองพัทยาก็ ดูแลเต็มที่ครับ แสงสว่าง เพียงพอครับเดินกลางคืนได้แบบไม่ต้องกลัว ตอนนี้เราน่าจะเข้าใกล้ๆเข้าพัทยากลางแล้วนะครับ ถ้าเห็นศาลตรงนี้แล้วก็แสดงว่าเริ่มเข้าสู่ย่านพัทยากลาง เพราะว่าเราเดินมาจากพัทยาเหนือมาเรื่อยๆนะครับ เดินดูบรรยากาศจริงนะครับของทางถนนเลียบหาดพัทยานะครับ มาถึงตรงบริเวณศาลแล้วครับ คือเข้าสู่พัทยากลางก็เริ่มตรงนี้ครับ จะมีต้น ไม้ใหญ่นะครับ แล้วก็มีศาลที่ผู้คนก็มากราบไหว้นะครับ สักการะบูชากัน ศาลสมเด็จ พระเจ้าตากสินนะครับ เริ่มเข้าสู่พัทยากลางนะครับ จะมีศาลประจำอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเป็นพัทยากลางจริงๆ ตัว center เลยน่าจะเป็นบริเวณลานกิจกรรมไปจนถึง เซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชนะครับ ก็เป็นพัทยากลาง แล้วก็ถ้าเลยไปจะเป็นพัทยาใต้ ยังเหมือนเดิมครับ รถยังหนาแน่นอยู่เพราะว่ามีงานสีสันตะวันออกตรงโซนเลียบหาด คงเป็นในย่านตรงด้านหน้าของเซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะก็เห็นแสงไฟแล้วก็ดูข้อมูลในเว็บมาคร่าวๆแล้วว่ามี งานสีสันตะวันออกของวันนี้วันสุดท้ายนะครับ ต้นอะไร <laughs> ไม่แน่ใจครับ จะมีตู้ควบคุมไฟครับ เป็นบางจุดนะครับ ซึ่งจะเป็นรูปแบบใหม่ เป็นบล็อกแบบนี้ครับ บางทีเราเห็นเป็นรูปปลาโลมาครับ ในย่านนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวิวหนึ่งนะครับ วิวที่แปลกตาดีครับ จะเป็นต้นตาลหรือต้นเตยครับ อันนี้จะเป็นต้นไม่สูงมาก แผ่กิ่งก้านกว้างนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นพุ่ม หนามากครับ จะเป็นกว้างๆครับ ไปต่อครับ เดี๋ยวเราอาจจะข้ามไปฝั่งนู้นบ้างเห็นไฟครับ น่าจะเป็นตลาดที่อยู่ตรง โซนพัทยากลางครับ เป็นตลาดที่ ถือว่าเริ่มเป็นที่รู้จักครับเพราะ เปิดมาเมื่อสักพักหนึ่งแล้วครับ รถยังหนาแน่นนะครับ เป็นช้างบีชปาร์ตี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปดูหน่อยแล้วกันนะครับ ไปดูกัน ชิลครับถือว่าชิลอยู่ ฟังดนตรีเบาๆครับ ส่วนโซนทางด้านนู้นก็จะมีเป็นอาหารเยอะนะครับ มานี่เลย อ้อมมานี่ก่อน น่าจะมีดนตรีสดด้วยครับ ยังไม่ถึงเวลาแสดง มาดู บรรยากาศของร้านเบียร์แล้วก็ศูนย์อาหารแล้วกัน ตรงนี้ก็โอเคครับทำดูมีสไตล์ดีเนาะตรงนี้น่านั่ง เดินมาท้ายๆมาเจอร้านแบบหอมมากน่ากินมากเลย
ข้าวผัดสับปะรดทะเลค่ะ
โอ้โหนี่คือแบบว่ากินได้กันแบบครอบครัวเลยเนาะไซส์ใหญ่ยักษ์เลยโหน่าอร่อยมากครับนี่เป็นบรรยากาศสถานที่น่าสนใจขออนุญาต record วิดีโอนะ จะคือเขาเรียก area นี้คืออะไรตลาดนัด
ช้างบีช
ฮะ
ช้างบีชปาร์ตี้
เป็นอะไร beach นะ
ชื่อคือช้างบีชพี่ช้างบีชคือช้างพัทยาช้างหน้าหาด
อ๋อคือ ช้าง Beach Party ก็คือจะเป็นเหมือนลานเบียร์เน้นเป็นเบียร์ช้างหรืออยู่ในเครือนะครับก็มานั่งทานแล้วก็สั่งอาหารกับข้าวมานั่งได้เลย คือชิลอ่ะโอเคนะแล้วก็จะมีดนตรีสดไหม
ดนตรีสดพี่ทุกวัน
ทุกวันจะเริ่มแสดงตอนไหน แล้วแต่
ประมาณ2 ทุ่มถึง4 ทุ่มทุกวัน
ตรงด้านหน้าจะมีดนตรีสดด้วยนะครับที่เราเห็นในลานเวทีนี้แล้วก็เดินไปได้ไกลถึงนู่นเนาะเรื่อยๆ
ครับสุดตลาดมันจะมีสองตลาด
อัปเดตไปเรื่อยๆก่อน เดินเลาะๆก่อนนะครับ ดูบรรยากาศของลานเบียร์ช้างแล้วกันครับ ที่นั่งดีน่าสนใจเนาะแล้วก็ช่วงเย็นๆมา คือแดดร่มประมาณช่วง6 โมง 5 โมงก็เริ่มนะครับมีคนมานั่งนะครับแล้วก็ช่วงเย็นแบบนี้ นั่งสะดวกสบายนะครับ เราเดินมาถึงตรงบริเวณต้นไม้ตรงนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่บริเวณที่เรียกว่าตลาดไนท์นะครับ เนี่ยตลาดไนท์ ออกมาด้านหน้าก็จะเป็นถนนนะครับเนี่ยเป็นถนนเลียบหาด ตรงนี้ร่มรื่นนะครับ เราก็เหมือน ตรงนี้น่าจะเป็นตรงเขตแบ่งตรงกลางระหว่างลานเบียร์ช้างกับตรงตลาดไนท์ครับก็จะมีประตูเข้ามาแบบนี้ครับ ดูหน่อยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ก็แทบทุกอย่างเลยครับข้าวพงข้าวผัด กุ้งปลาหมึก หมูหมึก หอยนะครับเรียบเลย เข้าไปด้านในหน่อยจะมีร้านอื่นๆด้วยครับเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ มาแวะตลาดไนท์กันเนาะ ตลาดไนท์ใกล้ตลาดใกล้กับลานเบียร์ ช้างบีชนะครับ ร้านอะไร อัปเปอริโซ ใช่ไหม นั่งเฉพาะตรงนี้ใช่ไหมก็ดูดีนะครับเอกลักษณ์นะครับ นะ ไปเดี๋ยวเราไปทางเส้นถนนต่อขอบคุณนะครับ มาแวะได้เลยครับอยากแนะนำเลย ตลาดไนท์ครับ ก็จะประมาณนี้ อ้าวยังไม่จบครับยังไม่หมด โซนตลาดไนท์ยังมีฝั่งนี้ด้วยถ้าฝั่งนี้จะมีเป็นเต็นท์อยู่ในร่มเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ที่นั่งก็ดีเหมือนกันนะจะเป็นนั่งแบบว่าโต๊ะม้าหินอ่อนเลยเนาะ ส่วนร้านนี้ ร้านขายอะไรครับเนี่ย ไก่ทอดเกาหลีดู ธงนะครับเกาหลี สีสันน่ารับประทานมากครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูดนตรี ไหนป้ายไหน คือดีครับโซนนี้ก็ถือว่าดีท่านผู้ชมจะเป็นใน ถ้ามาช่วงแดดก็อยู่สบายมันมีเต็นท์ให้ครับมีร่มให้
I have done every day waiting for you, darling. Don't be afraid. I have loved you for a thousand more. And all along I believe I will find you.
ถือว่า
Thousand years.
thousand year คือเป็นพันๆปีกันเลย โอเค เดี๋ยวเราออกไปดูในจุดอื่นกันบ้างครับ ก็ตรงนี้เป็นตลาดไนท์นะครับ มาออกมาด้านนอกก็เข้าสู่ถนน ดูคาติม ชื่อร้านก็ดูสะดุดหูสะดุดตาแล้วครับต้องจำดูคาติมนะครับ อ๋ออันนี้ จินตนาการ <laughs> นี่เลยครับ แวะมาทักทายแม่ค้าได้ครับอยู่ริมทางที่ตลาดไนท์โอเคครับมาเดินออกมาเหมือนเดิม การสัญจรส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถส่วนตัวรถประจำทางก็มีนะประจำทางจะเป็นรถสองแถวครับหรือเลือกมอเตอร์ไซค์รับจ้างได้เลยครับ สะดวกครับ แต่ว่าที่จอดรถก็มีจำกัดนะครับในบริเวณริมถนนก็จอดได้แบบนี้ครับซึ่งตอนนี้พัทยาเขาทำพื้นที่ให้ดีมากนะ เดี๋ยวมาคุยกับพี่ เขาทำที่จอดใหม่ใช่ไหมพี่ โอ้ดีครับเฉพาะฝั่งโน้นเนาะ นี่ครับจะทำเป็นพื้นที่จอดรถยนต์ได้เป็นตามล็อกเลยแล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็ ดูที่เอาเองนะครับ การสัญจรเป็นแบบนี้ครับรถสองแถว ถ้าใครไม่มีรถส่วนตัวมาก็นั่งสองแถวหรือมอเตอร์ไซค์วินได้เลยนะครับ เอากลับขึ้นมาในบริเวณย่านหาดกัน มาดูไปด้วยครับ เป็น วัฒนธรรม หางเครื่องนี่คือ มืออ่อนมาก ติ๊บบ็อกติ๊บบ็อกเรามีติ๊บบ็อกด้วย ให้กำลังใจกันได้นะครับ ครับเป็นสีสันตะวันออกครับวันนี้เราจะมาเดินทัวร์กันแล้วก็ ดูบรรยากาศวิวรอบๆระหว่างเส้นทางเดินมานะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง วัฒนธรรมไทยครับเป็นศิลปะที่ หาดูได้ยากแล้วครับ มา อ้าวเริ่มเข้าสู่บริเวณงานสีสันตะวันออก EEC Tropical นะครับ Paradise นะครับ ก็ นี่ เข้าสู่ย่านงานอาหารการกินนะครับก็ตั้งโชว์เรียงรายนะครับ เรียบฟุตบาทริมหาดกันไปเลยครับ มา เราอาจจะให้ดูเป็นบรรยากาศของงานแล้วกันนี่เราเจอของดีครับ เจ้าเด่นเจ้าดังเจ้าประจำของเราครับ งานไหนที่เป็นงานยิ่งใหญ่ระดับ เป็นงานบอลลูนไปมาไหมผ่านมาแล้วเนาะ
บอลลูน
เจอครั้งแรกที่งานบอลลูนที่ศรีราชา
อ๋อใช่จำได้จำได้
ที่พัฒนาสปอร์ตคลับเจ๊ต่ายครับเจ๊ต่ายแล้วก็กิมมิคของร้านคือ1ความโดดเด่นของหนึ่งอย่างคือตัวแม่ค้านะครับ2ก็คือการแต่งร้านเนาะ แล้วอย่างนี้คือออกรายการทีวีมาแล้ว
ใช่ค่ะ
รายการอะไร
ปากท้องต้องรู้ค่ะชอบ
ฝากท้องต้องรู้ครับก็โดยเจ๊ต่ายปลาหมึกบดนะครับ ไหนๆก็มาทักทายในปีนี้ 2025 อยากจะเชิญชวนแนะนำอะไรสำหรับคนที่ยังไม่เคยกินปลาหมึกคุณต่ายบ้าง
แนะนำคือปลาหมึกบดหอมค่ะแล้วก็ปลาหวานริวกิวค่ะของเราจะเป็นจากหมู่บ้านชาวประมงโอเค
เห็นจักรยานที่ไหนก็คือเจ๊ต่ายอยู่ที่นั่น
ใช่แล้วค่ะนี่ปลาหมึกบดหอมค่ะ
อะไรที่เราไม่เหมือนใครบ้าง
น้ำจิ้มค่ะแล้วก็จะมีจานชิมหน้าร้านค่ะซึ่งลูกค้าจะชิมให้อิ่มก่อนแล้วค่อยเดินต่อหรือว่าจะอุดหนุนเราก็ได้นะคะ
แนะนำให้อุดหนุนเลยอร่อยจริงเคยทานมาแล้วครับ
อ่า ใช่ค่ะมีปลาหวานริวกิวตัวนี้ค่ะที่เป็นตัวขายดีนะคะไม่มีที่ไหนแน่นอนนะคะในย่านนี้เลยแล้วก็ปลาหมึกบดหอมค่ะย่างกรอบกิวกิวเนาะมีหนวดมีกระตอยแล้วแต่ลูกค้าจะชอบว่าอยากเคี้ยวน้อยเคี้ยวมากค่ะ
ครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างให้เทสละ
ใช่ค่ะลูกค้าทุกคนก็จะมาชิมตรงนี้ใช่ค่ะ
ก็จะเอามารวมๆใส่กันเป็นอย่างนี้ ทีนั้นก็ประทับใจถูกใจไหนก็ค่อยออเดอร์ตามนี้เลย
ใช่เลือกซื้อเลยค่ะตอนนี้ก็คือ3ไม้100ค่ะแต่สำหรับงานนี้ค่ะสำหรับวันสุดท้ายก็คือฟรีเลย1ไม้จะได้4ไม้ค่ะ
นี่ โอ้ถ่ายไม่ได้เห็นหน้าแม่ค้าเลยเนาะ
ใช่ <laughs> ไม่ได้เห็นเลยเมื่อกี้ไม่เห็น
โอเคฝากร้านไว้ครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปเดินกันต่อข้างหน้านะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ ก็จะอยู่ต้นทางเลยนะคะมาก็เจอกันได้เลยนะคะ
มาวันสุดท้ายเดี๋ยวโอกาสหน้าคงจะมีเรื่อยๆ
ใช่ ใช่
มาเราเดินไปเรื่อยครับ จะเป็นบรรยากาศที่ ถ้าใครชอบ อาหารหลากหลายเมนูมากหลายชนิดครับมาตั้งเลียบหาดกันเลยนะ ครั้งนี้แบบว่า อิ่มหนำกันอย่างจุใจกันครับถือว่าน่ามาเดินนะแล้วก็บรรยากาศดีเนื่องจากว่าในพื้นที่ภูมิทัศน์ของทางพัทยาถนนเลียบหาดตรงนี้เนี่ยฟุตบาททางเดินกว้างขวางมากครับ ก็ร้านค้าแต่ละร้านยังมีพื้นที่เดินโล่งๆนะครับเพราะว่ามันกว้าง ในตลอดของเขาเรียกว่าเต็นท์กิจกรรมหรือว่าบูธต่างๆก็จะมีตกแต่งเป็นสถานที่นะครับแบบนี้ครับให้มาเช็คอินถ่ายรูปนะครับ โอ้โหอันนี้คือละอูเลยครับ อันนี้คือต้มยำ สปาเกตตี้แห้งแบบแห้งก็มีแบบอันนี้คือไม่แห้งแบบฉ่ำใช่ไหม <laughs> ครับหอมครับมาเดินเที่ยวกันครับแต่ทันไหมเนี่ยใครที่ยังไม่มาเนี่ยวันนี้วันสุดท้ายเนาะ จัดมาหลายวันแล้วครับก็เดี๋ยวปีหน้าน่าจะมีจัดอีก ครับ ก็แนะนำตี้ไหมจ๊ะคือสปาเกตตี้ไหมจ๊ะ ครับเขาก็จะมีชื่อที่แบบว่าสะดุดหูนะครับ นี่ครับน้องหมาน้องแมวมาได้ครับ มาเดินเที่ยวกันได้ครับ คนถือว่าเยอะอยู่นะครับแต่ว่าเนื่องจาก ทางเดินกว้างมากครับก็ทำให้เราไม่อึดอัดเนาะเดินสบายๆกันเลย
แต่มันต้องกินเลย
ไปครับ Lucky Egg จับไข่นำโชค <laughs> จับไข่นำโชคใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม เรามาดูกัน แจกเสื้อกันเลยครับ ถ้าเราจะมาหาอะไรกินอาหารเย็นครับมาได้เลยแล้วก็เดินมันจะมีกิจกรรมที่ทางผู้จัดเขาก็จะมีแต่ละจุดให้นะครับ แล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วยมายากลอะไรประมาณนี้ครับ เข้ามาสู่โซนที่เรียกว่า food truck ตรงนี้ก็ดีนะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับ นี่ครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่วันนี้วันสุดท้าย ก็เดินดูเรื่อยๆครับ เข้าสู่งาน EEC Tropical Paradise นะครับ ฝั่งที่เราเห็นตรงนี้คือเป็นถนนสายพัทยาสายพัทยากลางนะครับ ถ้าตรงไปก็ไปสุขุมวิทได้นะครับ ซ้ายมือเราก็จะไปทางพัทยาเหนือนะครับ ตรงกลางคือพัทยากลางนะครับอันนี้คือเส้น สายพัทยากลางแล้ว ขวามือเราไปครับ ส่วนถนนที่เราเห็นรถวิ่งกันแนวขวางก็คือเป็นเส้นเลียบหาด ซึ่งมาจากทางพัทยาเหนือแล้วก็กลางตรงไปก็จะเป็นพัทยาใต้นะครับ ย่านนี้จะเป็นลานกว้างๆครับเอาไว้สำหรับจัดกิจกรรมต่างๆของทางพัทยากลางของทางพัทยานะครับ ซึ่งก็จะมาเน้นตรงนี้เป็นตัว center นะครับColor of EEC ครับมา
โอ้ตื่นเต้นระทึกใจนะคะในทุกๆช่วงจริงๆนะคะ Thank you so much. Thank you for your time. ขอบคุณค่ะ
เดินดูต่อครับ เข้าสู่ฝั่งทางที่จะไป เซ็นทรัลแล้วครับ พอถึงเซ็นทรัลปั๊บก็จะเข้าสู่พัทยาใต้นะครับ ตรงนี้จะมี food truck เยอะครับ เยอะเลย จะเลี่ยงใน บริเวณคนหนาแน่นมาครับ ก็ออกมาข้างๆทางนิดนึง ก็อันนี้ก็เป็นอีกซุ้มหนึ่งที่ทางเข้านะครับ น่าจะเข้าสู่ ก็จะทำ ประดับสถานที่ครับ แมงกะพรุน หลากสี ก็จะมีหน่วยปฐมพยาบาลด้วยเนาะถ้าใครหน้ามืดวิงเวียนศีรษะ มาตรงนี้ได้ครับ หน่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับ โรงพยาบาลกรุงเทพครับ Bangkok Hospital ก็มา service การถึงที่กิจกรรมเลย เข้าสู่ทางเซ็นทรัลแล้วครับเซ็นทรัลพัทยา ฝั่งด้านหน้าเราคือนี่ตรงด้านหน้าของห้างเซ็นทรัลพัทยาแล้วนะครับ
มีใครรอของรางวัลไหมคะ เสื้อสีสันตะวันออกหรือว่าจะเป็นแก้วมีใครรอไหมคะ รอเสื้อด้วยเอาล่ะ
เรียนเชิญที่หน้าเวทีใหญ่เลยครับผม
เดี๋ยวเรารอเสื้อเดินทางนะคะ
เพ ราะรอบนี้สิ่งที่เราขนมาหมดสต็อกแล้วจ้ะ
หมดค่ะ
โอเคก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับ เดี๋ยวจะต้องไปซื้อเสื้อครับที่ยูนิโคล เดี๋ยวเดินเข้าห้างก่อนนะครับ อันนี้เราอยู่ตรงด้านหน้าของห้างเซ็นทรัลพัทยานะครับ แนะนำเป็นกิจกรรมหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวพัทยาชลบุรีนะครับ สีสันตะวันออกครับ ก็พบกันใหม่ EP หน้าครับ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ติดตามกันใหม่ ขอบคุณมากนะครับ